Andy bedroom set ชุดห้องนอนแอนดี้สุดมินิมอล หัวเตียงสลับสีสไตล์มินิมอล เรียบ ง่าย สบายตา หัวเตียงมีขอบกันตก วางของได้ เป็นความสวยงามที่ลงตัว จับจุดเมคอัพเป๊ะ โดยโต๊ะเครื่องแป้งแบบยืน ฟังก์ชันครบครัน ใช้งานง่าย คล่องตัว มีลิ้นชักและพื้นที่เก็บของ ตู้เสื้อผ้า สามบานเปิด จัดเก็บเสื้อผ้าได้ในปริมาณมาก พร้อมมือจับเหล็ก ฟังก์ชันราวแขวนในตัว ด้านในมีราวอลูมิเนียมหนึ่งราว จะแขวนหรือจะพับก็เก็บได้จุใจ มีสองคู่สีคือ Walnut Sand Brick และ White Maple Sand Graphite มินิมอลโทนอบอุ่น สลับสีละมุนทันสมัย นาทีนี้ต้องแอนดี้แล้วค่ะ